สวัสดีครับส่งงานครับคันนี้นะครับเป็น Honda City นะครับ ลูกค้าได้ทำการติดตั้งนะครับ เป็น Daylight Audi Style นะครับ ฉุกเฉินนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับ เป็น Turn Running นะครับ เป็นไฟเลี้ยววิ่งนะครับ นี่นะครับไฟฉุกเฉินนะครับ ไฟเลี้ยวพร้อมอัปเกรดนะครับ ชุดโปรเจคเตอร์นะครับ BI-VOX 9.1 นะครับ พร้อมกรอบวงแหวนนะครับ DI ตาน้ำเงินนะครับ นี่นะครับ ดุๆเลยนะครับ ไฟต่ำครับ เมื่อเปิดไฟต่ำนะครับ DI สีน้ำเงินจะดับนะครับ ไฟต่ำนะครับจะเป็นโปรเจคเตอร์ BI-VOX 9.1 นะครับ ขนาดเลนส์ลูกแก้วนะครับ 3.2 นิ้วนะครับ ไฟสูงนะครับ โปรเจคเตอร์ทุกตัวนะครับจะเป็นไฟซีนอนสูงต่ำทุกตัวนะครับ เดี๋ยวดูแสงหน้ารถนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ดูแสงผ่านฟิล์มนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ นอกตัวรถในตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ โอเคครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ ติดตั้งชุดโปรเจคเตอร์นะครับ สามารถสอบถามเข้ามาทางเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ